พี่แม็กแนะนำสามขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะเราต้องศึกษาเนื้อหาที่จะออกสอบในสวนเคมีก่อนนะครับ โดยในตามประกาศของสวนเนี่ย วิชาเคมีเนี่ยจะออกสอบเป็นเคมีม สี่ ทั้งหมด แปด บทนะครับ มีความปลอดภัยในห้องปฏิบัติการเคมี โครงสร้างอะตอม แนวโน้มตารางธาตุ พันธะเคมี โมลและสูตรเคมี ปริมาณสารสัมพันธ์ สารละลาย แล้วก็แก๊สครับ ส่วนขั้นตอนที่สองนะ เราต้องทำข้อสอบเก่านะครับ ย้อนหลัง ห้า ปีอย่างต่ำไล่ย้อนกลับไปที่ปี หกสอง หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด แล้วถ้าเหลือเวลาเนี่ยพี่แม็กแนะนำทำซ้ำรอบที่สองด้วยเพื่อให้เร็วขึ้น ส่วนขั้นตอนที่สามเลยนะ ต้องทำให้เร็วด้วย หลายๆคนเนี่ยออกมาจากห้องสอบบอกพี่แม็กว่า เฮ้ยพี่ผมไม่ได้ไม่รู้นะ ผมทำไม่ทัน เออ เพราะข้อสอบสวนเนี่ยเป็น speed test น้องๆลองคิดดูนะ ศูนย์กรุงเทพอย่างเงี้ย สมัครกันนะสวนเคมีนะ ปีหนึ่งเกือบ เจ็ดพัน คน แต่รับแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คน คนที่ผ่านเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ทำทำได้และทำเร็วด้วยงั้นพี่แม็กแนะนำให้ฝึกความเร็วตรงนี้นะครับ แต่ถ้าน้องๆอยากรู้ว่าทำเร็วทำยังไง พี่แม็กมีทริคยังไงบ้างในการรับมือกับข้อสอบสวนเนี่ย ลองมาสมัครคอร์ส เอ็ม หนึ่งร้อย กันได้นะครับ แล้วเจอกันในคอร์สนะ